อะอะอีอาโออมอื้อเออ
คือเคน
คือเคนแคว
โรงโรงเรียนลูกโรงเรียน
ส่งเสียงซะซะซะสวง พร้อมนะสามสี่
การทิ้งขยะไม่เป็นที่ทำให้บริเวณโรงเรียน มีจำนวนขยะมากเกินไป และถังขยะมีจำนวนไม่เพียงพอค่ะ
นึกออกไหมปัจจัยเดียวที่เรามองว่าที่ทำให้เกิดปัญหาเนี้ยมันคือปัจจัยเรื่องสำนึกของคน
และนี่เป็นภาพเอ่อความสำเร็จที่เราอยากจะเห็นกลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยนะครับ สามารถเรียนรู้แล้วก็สร้างสรรค์ผลงานภูมิปัญญาท้องถิ่นการจัดสรรใบตาลได้นะครับ
จากที่ได้เข้ามาร่วมกิจกรรมในโครงการนี้นะครับ ก็รู้สึกว่าตัวเองแบบมีการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นเลยนะครับ จิตอาสาน่าจะสนุกพี่ที่ค่ายก็สอนให้เรารู้มากกว่านั้น คือแบบรู้กระบวนการคิดรู้วิธีการแก้ปัญหา รู้แบบรู้จักการวางแผน
หลังจากเข้าค่ายไปหนึ่งอย่างที่เกดรู้สึกได้ก็คือเกดโตขึ้นเยอะมาก เกดรู้จักที่จะรับฟังคนอื่น รู้จักที่จะมีปฏิสัมพันธ์การทำงาน ก็คือเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมารู้จักวางแผน
หลังจากเมื่อวานนะคะก็จะมีการเปิดตลาดนัดเพื่อให้เห็นโครงการของเพื่อนๆ ก็จะได้เห็นกระบวนการคิดของเพื่อนๆ กระบวนการแก้ปัญหา แล้วก็โครงการการนำเสนอของเพื่อนๆ จะเป็นอีกแบบนึงค่ะ เพื่อให้ปรับใช้กับกระบวนการคิด แล้วก็กระบวนการทำงานของเราด้วยค่ะ
หนูก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ อย่างเช่น การวางแผนกระบวนการคิดนะคะ ภูมิคุ้มกันที่เราได้รับนะคะก็คือการวางแผนก่อนล่วงหน้าค่ะ
ในการทำโครงการมันมีอุปสรรคหลาย ๆ อย่าง เราได้นำความรู้ที่มีไปใช้ในโครงการ เราต้องมีความเสียสละ มีความอดทนหลาย ๆ อย่าง เราก็ได้นำหลักเนี้ยมาใช้ให้แบบเราดำเนินการเนี้ยไปสำเร็จได้ด้วยดีค่ะ
รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ ที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของโครงการนี้
ได้เรียนรู้การอยู่ร่วมกันกับผู้อื่น
ได้มาเจอกันอีกครั้งแล้วก็เพื่อนๆทุกคนน่ารักค่ะ แล้วก็แบบเป็นมิตรกับทุกคนเลย
ประทับใจทุกๆอย่างนะคะ ก็คือกิจกรรมการมาเข้าค่ายครั้งนี้ก็คือดีค่ะ ก็คือแบบทำให้เราเนี่ยได้เรียนรู้สิ่งต่างๆมากมายค่ะ
มาเจอเรามามาร้องเพลงกันอ้าวพวกเราท่านนั้นสนุกสนานกันดี